โรงเรียนบ้านโคกโพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 บริหารงานโดย นายธนากร สร้อยสวรรค์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกโพ
เป็นการเรียนรู้ที่ทำให้หนูเรียนเก่งขึ้นค่ะ
มีเกมสนุกๆให้ผมเล่นด้วยครับ
เป็นการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ค่ะ
โรงเรียนได้ปฏิบัติตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ การนำนโยบาย เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime ดังนี้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนให้เกิดความหลากหลาย โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีอิสระมากขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าทั้งในและนอกห้องเรียน ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีใกล้ตัว
และที่สำคัญนะคะ โรงเรียนของเรานั้นได้นำเอาอีกหนึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน นั่นก็คือระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษาออนไลน์ แถมยังได้รับเกียรติบัตรเมื่อจบบทเรียนอีกด้วยนะคะ
อีกทั้งโรงเรียนได้นำเอาแพลตฟอร์มออนไลน์ที่หลากหลาย โดยเน้น Game-based Learning เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกสนุกไปกับบทเรียน และสามารถนำบทเรียนออนไลน์ต่างๆ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และโรงเรียนมีแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียน และแนวทางให้ผู้เรียนได้สามารถสืบค้นและใช้เทคโนโลยีได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารและได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียน
และโรงเรียนของเรายังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้พวกเราได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรกรรม เพื่อเป็นการเรียนรู้และนำแนวทางไปใช้ในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ด้วยค่ะ
อีกทั้งโรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีการศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ การทัศนศึกษาเกี่ยวกับโบราณสถานใกล้ชุมชนเพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่ใกล้ตัว
ติแล้วเราจะมาเองนะก็คงให้เด็กเดินดูแค่อธิบายไม่ได้ละเอียด ตอนนี้เด็กนักเรียนได้ความรู้มากเลยนะเป็นที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับเรา แล้วก็น่าดูที่สุด เราสัญญาว่าเราจะร่วมกันอนุรักษ์โบราณสถานของเราไว้อย่างดี เพราะว่ามันเป็นของคู่จังหวัดของเราใช่ไหมคะ จังหวัดบุรีรัมย์และขอขอบคุณลุงแบงค์ที่ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์และก็ทำหน้าที่เป็นผู้สืบสานนะคะตำนานและก็ ดูแลวัฒนธรรมให้รุ่งเรืองและอยู่ต่อไปกับเรานานๆ ขอเสียงปรบมือให้กับลุงแบงค์หน่อยลูก ขอบคุณค่ะ